สวัสดีค่ะ ส่งมอบอีกครั้งนะคะกับ 4 ประตู Z Auto นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อที่อีซูซุบ้านบึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ต้องบอกก่อนเนาะว่าเป็นลูกค้าเก่าอีซูซุใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่เนาะแต่ก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่ได้ซื้อที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะขอหนึ่งเหตุผลได้ไหมคะว่าทำไมถึงเลือกตัดสินใจซื้อที่อีซูซุบ้านบึงคะ
ค่ะสะดวกค่ะหนึ่งความสะดวก
สะดวก หนึ่งความสะดวกนะคะโอเค
สองก็มั่นใจค่ะว่าที่นี่ค่ะ
อ๋อ
บริการโอเคค่ะ
เข้าศูนย์
ใช่ค่ะเช็คศูนย์ระยะ4
อ๋อ
ปีเต็มแล้วค่ะที่นี่ค่ะ
อ๋อก็คือเข้าศูนย์ที่นี่ประจำก็คือซื้อที่อื่นแต่เข้าศูนย์ที่นี่ประจำแล้วทีนี้ก็เกิดความมั่นใจในการซื้อที่นี่นะคะก็เลยเลือกคันที่สองก็คือเลยเลือกที่อีซูซุบ้านบึงนะคะแล้วทำไมถึงเลือกเป็นสี่ประตูออโต้คะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ คือ คันที่แล้วเป็นแคปคันนี้ก็เลยอยากออกสี่ประตูออโต้
อ๋อ
เพื่อความสะดวกของครอบครัวค่ะ
อ๋อโอเคก็เหมือนกับว่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยความกว้างของรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสะดวกสบายนะคะก็เลยเลือกตัดสินใจเป็นสี่ประตูออโต้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อย่างงี้นิดนึงแล้วมีเทียบแบรนด์ไหมคะ มีเทียบแบบว่าค่ายอื่นไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นะไม่เคยใช้ค่ายอื่น
ไม่ใช่ผู้หญิง
อ๋อก็คือมั่นใจในอีซู
ใช่
ใช่
เพราะว่าคันแรกคืออีซูซุ
ใช่
ใช่
เนาะคันแรกคืออีซูซุคันที่สองก็ยังเป็นอีซูซุเพราะว่ามั่นใจในแบรนด์นะคะโอเค
ใช่
ขอบคุณมากเลยแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆรถคันนี้ก็คือขอให้เดินทางไปไหนปลอดภัยทุกที่นะคะแล้วก็ยินดีให้บริการนะคะนึกถึงรถใหม่นึกถึงอีซูซุบ้านบึงนะคะขอบคุณมากๆค่ะ